ถูก
Libero กับ Sweeper ต่างกันยังไงบ้าง
ถูก
ถ้าพูดถึง Libero เลย search ขึ้นมาถ้าแบบมา Libero ที่เก่งสุดในโลกเป็นใครอาจจะเจอ
อืม
ชื่อ Franz Beckenbauer คนแรกๆเลย
เออ
ลิเบโร่ถามว่าในปัจจุบัน
อ่า
มีใครเล่นได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เนี่ยในโลกฟุตบอลสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีตำแหน่งที่น่าสนใจคือตำแหน่ง Libero และ Sweeper
อ่า
สองตำแหน่งนี้มัน มันเรียกว่าบทบาทมันต่างกันนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็ทำไมอยู่ดีๆตำแหน่งเนี่ยมันหายไปจากโลกในปัจจุบันเลยเรามาดูวิเคราะห์กันไหม
อ่า อ่าได้นี่ก็เป็นอีกตอนหนึ่งของ
มา
Football Tactic History เนาะที่
อ่ะ
ต่อจาก Catenaccio
ครับ
ถ้าไม่พูดถึงถ้าไม่ลงลึก detail ในเรื่องของ Libero หรือ Sweeper ก็ผิดผี
ใช่ใช่ใช่
ผิดผีไปหน่อยก็ตำแหน่งสองตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เอ่อก็ถกเถียงกันแล้วก็มีความแบบ
อืม
เอ๊ะมันต่างกันยังไงต้องมีคนพูดถึงกันเยอะเนาะ Libero กับ
ถูก
Sweeper ต่างกันยังไงบ้างอ่ะ
ถูก คือเราจะมาดูที่นักเตะที่ปกติที่เล่นเล่นกองหลังการมองเล่นกองหลังเล่นดี
อ่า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 
มาทายกันดูดิว่าเป็นใครเป็นใครเป็นตำแหน่งอะไรอย่างมาเทซัม
ขอเป็นเซนเตอร์แบ็กนะไม่ไม่เอาวิงแบ็กมานะ
<laughs> เออ Matthias Sammer
ลิเบโร่แน่นอนอ่ะ
ทำไมทำไม
ซัมเมอร์นอกจากมีบทบาทในเรื่องเกมรับที่โดดเด่นอยู่แล้วเนาะคือซัมเมอร์มีบทบาทหนึ่งที่เก่งมากๆคือการเติมขึ้นไปทำเกม
อืม อืม
ในแดนกลางเขาเล่นเหมือนแบบพวกเล่นตั้งแต่กองหลังอะ
อืม
ตัวสุดเลยก็คือตั้งแต่ปัดกวาดเช็ดถูหลังบ้าน
อืม
เติมเกมขึ้นมาเล่นเหมือนเบอร์หกเบอร์สิบอย่างนี้เลยเล่นเป็น box to box ก็ได้เล่นเป็นเบอร์สิบก็ได้
อืม อืม คือดันดันดันขึ้นไปกลางสนามเลยขึ้นไปอีก
ใช่ดันยันเลยขึ้นไปทำประตูได้ด้วยนี่คือแบบ
โอ้โห
Matthias Sammer ที่คือเลยบอกว่าเนี่ยลิเบโร่อ่า
อืมอืมอย่างเยนส์โรวัตนี่ที่อยู่เยอรมันอ่ะ
เยโนวอตนี่ของเลเวอร์นะ
ใช่ใช่
เยโนวอตนี่เนี่ยก็มาดังในช่วงประมาณช่วง เก้าสิบ ถึงปลายสองประมาณต้น สองพัน
ครับ
ช่วงของเลเวอร์อะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นในเรื่องของเซนเตอร์แบ็ก
อืม อืม
แต่ว่าเขาจะโดดเด่นในตำแหน่งของการเป็น sweeper มากกว่าเพราะเขาจะเป็นหน้าที่ปัดกวาดเช็ดถูคอยเช็ดหลังบ้านให้
อืม อ่าอ่า อ่า
จะไม่ค่อยถ้าเทียบกับการเติมเกมกับ Matthias Sammer แล้วเขาไม่ได้เติมเกม
อ่า สูงขนาดนั้น
รุกขาสูงขนาดนั้นใช่อะไรเงี้ยืเขาเล่นบทบาทคืออาจจะเป็นหลังเซนเตอร์แบ็กสองตัวโดยที่ตอนช่วงท้ายๆอ่ะ
อ ม อืม
เขาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่
อืม
เล่นเป็นตัวรองมากกว่าด้วย
อืมอืม
อืม
มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่าตัวนี้ยิงประตูเยอะด้วยอย่างเฟอร์นันโดเอโร่ล่ะ
อ่ะ โหเฟอร์นันโดเอโร่เนี่ย หลากหลายเพราะเขาสตาร์ทจากการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางมาก่อน
เออ อ่ะ
แล้วก็มาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มาเป็น Stopper
อืม
คือเล่นเป็น Stopper ด้วยคือไม่ถึงขั้นเป็นแบบพวก sweeper หรือลิเบโร่อย่างเงี้ยแต่คือเขาเป็น
อืมอืม
Stopper ตัวชน
อ่าตัวชน
อ่าตัวเก็บด้วยแล้วก็
อ่า
หลังๆก็มียันลงไปเล่นถึงการเป็นแบบตัว sweeper ตัวกวาด
อืม
แต่เขาก็ยังมีทักษะของการเล่นแบบเล่นเกมรุกด้วย
อืม
คืออยู่ๆก็เติมเกมขึ้นมาสามารถส่งบอลแนวลึกได้
อืม
ยิงประตูได้
เรียกว่าครบเครื่อง
อ่าฟรีคิกจุดโทษก็ได้ก็ถือว่าเป็นกัปตันมาดริดคนหนึ่งที่
<laughs> เออ
ครบเครื่องเลยอ่าหลากหลาย
หลากหลายหลากหลายติดทีแป๊บซี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ทีมเป๊ปซี่ทีมเป๊ปซี่ก็มีใช่
มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่อิตาลีเหมือนกันไอเดสโนเนสตา
อ่ะ อ่ะโอ้ยนี่ก็ยุคใหม่ขึ้นมาหน่อยช่วงอ่าตั้งแต่กลาง
อืม
เก้าสิบ จนถึง สองพัน เนาะ
อืม
ก็โดดเด่นที่สุดก็คงเป็นพูดไม่ได้ไม่พูดไม่ได้ก็คงเป็นช่วงบอลโลกสองพันหก
บอลโลกอ่าได้แชมป์
คู่กับคานาวาโรแต่ว่าบทบาทของเขาอะณวันนั้นเลยที่เขาเล่นนะปี
ครับ
สองพันหก มันไม่มีตำแหน่ง
อืม
sweeper หรือ Libero แล้ว
อืม
สิ่งที่เขาทำวันนั้นคู่กันกับคานาวาโรคือการเป็นตัวตัวรอง
เราลองมีคนชนคาโนโลชนไอ้นี่ซ้อนอ่า
ใช่ ใช่เป็นตัวชนตัวซ้อนที่เราก็ชอบพูดกัน
อืม อ่าอ่า
อ่ะเนสซ่าก็เป็นตัวตัวซ้อน
อืมอืมอืม
คอยใช้ทักษะคอยใช้ความพลิ้วไหวในแดนหลังคอยเก็บบอล
อืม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 
คานาวาโรชนเสร็จปุ๊บไอ้นี่คอยคอยซ้อนต่ออะไรคอยเก็บบอลเพื่อให้เพื่อนไปเล่นต่อได้อะไรอย่างงี้อ่ะ
อืมอืมอืมจริงๆตำแหน่งพวกนี้มันก็มีเยอะนะแต่ว่าถ้ามองแล้วแบบคนที่เล่นเกมรับและแบบดูบทบาทเล่นแบบ overall
อืม
เต็มเก่งที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น Franz Beckenbauer ไหม
ใช่ก็ถ้าพูดถึง
อืม
Libero เลย search ขึ้นมาถ้าแบบมา Libero ที่เก่งสุดในโลกเป็นใครอาจจะเจอ
อืม
ชื่อ Franz Beckenbauer คนแรกๆเลย
อืม
แน่นอนเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์สองครั้งด้วย
อืม
จากตำแหน่งกองหลังที่เป็นลิเบโร่เนี่ยนะ
อืม ไม่ได้ง่ายๆนะ
อ้าวแน่นอนใช่
ใช่ไหม เออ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 
คือคือในวันที่ทุกคนมองเรื่องของเกมรุกเป็นสถิติอะไรไปหมดอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
เขาในตำแหน่งกองหลังสุดในตำแหน่งลิเบโร่อ่ะเขาสามารถ
อืม
คว้าบัลลงดอร์ได้แต่ต้องบอกนิดนึงว่าเขาคว้าด้วยบทบาทที่เขาไม่ใช่เพราะเกมรับของเขาอย่างเดียว
อืม อืม
แต่เพราะความสามารถในเกมรุกเขาด้วยคือ
อืม
Franz Beckenbauer มีความเร็ว
อืม
มีทางบอลที่ดีด้วยดักบอลได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่า
ตัดบอลก็ดุดัน
อ่า
จ่ายบอลขึ้นไปก็ได้
อ่า
ยิงประตูได้เลี้ยงบอลได้
เออ <laughs>
คือยังบอกถ้าเป็นเป็น radar chart อะ
เออเออ
แยมแมงมุมอะ
ฟู
เต็มอะเต็มครบทุกด้านคือมาพี่มาครบ
เออ เออเออเออ
อาจจะขาดด้านเดียวอาจจะเป็น goalkeeper อะไรเงี้ยเออ
เออ
คือคือเขามี awareness ในด้าน offensive ด้วย defensive ก็ด้วยอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ฉะนั้นถ้าถามว่าความต่างระหว่าง Libero กับ Sweeper เนี่ยคือ Franz Beckenbauer เป็น Libero
อืม
เขามีความแบบมี offensive skill อ่ะเขามี offensive
อ่าก็คือ มี sense บอลในการทำเกมรุกที่ดีอาจจะไม่เท่าโยฮันคอยฟแต่ว่าคนนี้น่ะสามารถทดไถ่ทดทบขึ้นไปกินประตูได้
ใช่ ใช่ คือถ้าเทียบคนอื่นที่ผมบอกว่าเป็น sweeper อะไรเงี้ยหรือว่าคนที่ยังไม่ได้พูดถึงอย่างพวกอาร์มันโดปิชชี่อะไรพวกเนี้ยเนาะ
อ่าอ่า
ก็ พวกนั้นอ่ะอย่างเยโนวันนี่เมื่อกี้ถ้าพูดถึงหรือว่าจะไปมอร์เทนโอเซนอะไรพวกนั้นอ่ะ sweeper คือ
อืมอืม
sweeper เลยคือตัวกวาด
อืม อ่า
บ๊อบบี้มัวพวกนี้ตัวกวาดอะไรเงี้ยเออแต่ว่าฟรานซ์น่ะเขาเป็นตัวกวาดบวกตัวรุกด้วย
อ่า อืม อืมคือตัดบอลได้แล้วไปต่อขึ้นขึ้นเกมรุกเอง
คือ ใช่ ใช่แล้ว skill ของ Libero ถ้าถามว่า Libero กับ sweeper ต่างกันยังไงบ้างอาจจะมองว่า Libero คือกองหลังเหมือนกันแหละแต่บวกเกมรุกด้วย
อืม อ่า
มี attacking skill โผล่มาอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าอ่าน่าสนใจน่าสนใจแล้วทีนี้เนี่ยพูดถึงวิธีการที่เอาโค้ชเอาไปใช้ Libero กับ Sweeper อันไหนเกิดก่อนกัน
ถ้าพูดถึงเนี่ย ทั้งสองตำแหน่งนี้มันเกิดมาในช่วงถ้าย้อนบอกว่าคาเดนาโชมามันเริ่มมาจากคาร์ล
อืม
รับพันชาวสวิสเนาะที่ใช้กับทีมเซอร์เวตในลีกสวิตเซอร์แลนด์ณวันนั้นอ่ะเขายังพูดนึกถึงเรื่องเกมรับเป็นหลักอยู่
อืม อ่า อืม
เลยคิดว่าวันนั้นวันนั้นอ่ะมันไม่มีกองหลังคนไหนที่เติมเกมรุกขึ้นมา
อ่า
กองหลังสมัยนั้นค่อนข้าง limit
อืม
บอลมาเตะทิ้งโป้ง
จ็อบมันคือ job ตายตัวคือเคลียร์แล้วก็สาดหรือไม่ก็เข้าแบบหนักๆเพื่อที่จะไม่ให้มาถึงไม่ถึงประตู
ใช่ ทำทำยังไงก็ได้ไม่ให้เกิดการเสียประตู
ถูก
อ่าฉะนั้นทุกอย่างคือณวันนั้นอะ mindset ของการทำเกมทำเกมทำบอลตอนนั้นนะก็เป็นการแบบเตะทิ้งทำยังไงได้มัน
อืมอืมอืม อ่า
safety ที่สุด
อ่าเคลียร์ได้เคลียร์เคลียร์ได้เคลียร์
ใช่ฉะนั้น sweeper คิดว่ามาก่อน
อ่า
แน่นอน
อ่าอ่า
คือมาตั้งแต่ยุคคาร์ลับพันแล้ว
อ่า
อ่าแต่ว่าถ้าสมมติว่ากินลิเบโร่
อืม
ลิเบโร่อาจจะถอยมาอย่างนั้นอีกสักสามศตวรรษเอ้สามทศวรรษ
อืม
ก็ช่วงหกสิบ
อืม
ก็เอเลล่าเอเลโอเอเลล่ากับไอไอเนโรลโค
อืม อืม โลโคที่อยู่อินเตอร์กับมิลานใช่ไหมสองคน
อ่าอินเตอร์มิลานสองคนช่วงนั้นก็จะมีพวกเนี่ยอาร์มันโดปิชชี่พวกเนี้ยโผล่มาอะไรพวกเนี้ยที่แบบ
อืม อืม
เป็นตัวแบบ ที่อ่าตัวใหม่ๆแล้วขึ้นมาเล่นแบบลิเบโร่เริ่มมีความแบบความคิดเรื่องลิเบโร่ขึ้นมาเฮ้ยทำไมกองหลังจะเติมขึ้นมาไม่ได้ล่ะอะไร
อืม อืมอืม ถูกถูกทั้งที่มี space เยอะก็เลยลองดูซิเล่นลองดูว่าตึกเล่นดีตึกยิงได้ตึกจ่ายดีใช่ไหมก็เลยไปต่อ
ใช่ใช่ ใช่ คำว่าลิเบโร่อ่ะมันมาจากนักข่าวคนหนึ่ง
อืม
ถ้าไป search ดูมันจะเจอว่ามีนักข่าวคนหนึ่งพูดใช้คำว่าลิเบโร่เหมือนแบบเป็นภาษาอิตาลีอ่ะมันเขียนว่าประโยคเต็มๆนะ
อ่ะ อืม
อ่านผิดอย่าว่ากันนะ <laughs> Libero da impegni di marcatura
อ่ะ
แปลว่าอิสระจากภาระการประกบตัว
อ๋อชัดเจน
คือ เมื่อก่อนเล่น man mark
อืม
เมื่อก่อนเขาจะเล่น man mark กันไอ้กองหน้าคนนี้ไอ้กองหลังคนนี้ประกบกองหน้าคนนี้
อืม
เล่นหน้าคู่ใช่ไหม
อืม
กองหลังตัวซ้ายประกบกองหน้าตัวนี้กองหลังตัวขวาประกบกองหน้าตัวนี้
อ่า มันชัดเจนใช่ไหมมันชัดเจนตัวตัว
อ่ะ มันจะมีอีกตัวหนึ่ง คอยเก็บตก
อ๋อ
เก็บตกไม่พอพอได้บอลเสร็จปุ๊บเติมกันไปด้วยอ่าคือ
อ่า อ่าอ่า
มีอิสระทุกอย่างคือคุณจะทำอะไรก็ได้คือฉะนั้นเขาใช้คำว่าลิเบโร่เพราะว่าลิเบโร่แปลว่าอิสระ
อืมอืมอืม
แม้กระทั่งในวอลเลย์บอลก็ยังมีลิเบโร่ใช่ไหมตัวรับอิสระอ่านั่นแหละประมาณนั้นเลยคือ
ถูกตัวรับอิสระ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ฉะนั้นนอกจากมีความ ความแบบกวาดล้าง
อืม
ใช้ในการกวาดล้างแล้วเขายังมีการความอิสระในการเติมเกมรุกอิสระในการเล่นด้วย
อืม อืม อืม
ฉะนั้นการที่โค้ชจะ assign ใครคนใดคนหนึ่งให้เล่นตำแหน่งลิเบโร่
ต้องไว้ใจ
ต้องเป็นผู้เล่นที่ฉลาดอ่ะต้องไว้ใจ
อืม
โค้ชต้องไว้ใจเป็นผู้เล่นที่ฉลาดมี
อืม
sense บอล
อืม
สุดท้ายมี sense อย่างเดียวไม่ได้ skill ต้องมาด้วย
ใช่
sense ดีแต่ว่า skill ในการพาบอลขึ้นไปจ่ายบอลไม่ดีส่งบอลไม่ได้
อ่า อ่า
มันเล่นลิเบโร่ไม่ได้
แล้วก็ขึ้นไปอ่ะพอเวลาเสียบอลก็ลงมานะไม่ใช่ขี้เกียจ
ใช่ อ่าใช่
ใช่ไหมไม่ยอมลงมาอย่างพ็อกบาเงี้ยหรือขึ้นไปก็ไม่ลงอย่าเอาอย่าเอาถ้ามองถ้ามองอย่างนี้อ่าฟุตบอลสมัยใหม่นิดนึงอย่างอ่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะ
ถึงไหมถึงขนาดนั้นไหม
ไม่ไม่ ไม่ใช่แนว sweeper หรือลิเบโร่นะเป็นเซนเตอร์แบ็กอะไรอ่าแต่ว่า
อ๋อ
แฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นคนที่มี skill การส่งบอลแนวลึกที่ดีเหมือนกันนะ
เออเออ
ถ้าดูดีๆนะยุคที่แบบเล่นกับโซชา
อ่า
ก็จ่ายบอลแนวลึกดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าพวก
เออ เออเออ
ต้องกองหลังแมนยูเร็ว เราไปพวกกองหลังแบบ
ลิเวอร์พูลเลยไหมอะไรอย่างงี้ไหมอ๋อ
เออ Virgil van Dijk ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ Virgil van Dijk ไหมยอสโก้ควาดิโอไหมอะไรเงี้ยเออจอห์นสโตนอะไรพวกนี้ก็เป็นกองหลังแบบพวก
อ๋อ
เนี่ยที่มี feeling ของการที่แบบเหมือนเฮ้ยครองบอลได้ประมาณนึง
อืม อืมอืมอืม
ส่งบอลได้ดี
อืมอืมอืม
สามารถเอาตัวรอดจากการ pressing ได้
อืม
อ่าเนี่ยมันก็เป็นคนที่มีกองหลังยุคปัจจุบันแต่มี mindset ของว่าความลิเบโร่อยู่นิดนึงอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่แบบเติมเกมรุกจ๋าเลยคือแบบแบบสมัยก่อนอะไรประมาณนั้น
อ่าอ่า อ่า อ่าแล้วทีนี้ mindset ของตัว Sweeper เนี่ยมันจะต้องประมาณไหน
Sweeper เนี่ย อย่างที่รู้กันคือเตะกวาดล้าง
อืม อืม
คือไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องแบบเหมือน ไม่ต้องห่วงเกมรุกมากคือเคลียร์
อืม อืมอืม
เคลียร์ไปอย่างนั้นแต่ว่า
อืมอืม
คือ sweep sweeper มันชื่ออยู่แล้ว sweep อะเนาะกวาด
ถูก ถูก ถูก
มีหน้าที่ในการ sweep up
อืม
หลุดมาจากกองหลังแล้วฉันก็กวาดให้ฉันก็เก็บให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืมอืม
คอยซ้อนในฐานะคนสุดท้าย
อืม
ก่อนจะถึงผู้รักษาประตู
เพราะว่าบอลสมัยก่อนเนี่ยถ้าที่เราไปดูย้อนเทปเก่าๆนะสไตล์การเล่นของฟุตบอลสมัยก่อนมันคือโยนโยนแล้วก็วัดเลยใช้กองหลังหม่งเอ่อกองหน้าหม่งชงอีกคนนึงยิงอะไรเงี้ยมันก็ทรงบอลวัดนะเนาะมันไม่ได้มีตำแหน่งปีกก็โยนปุ๊บโยน
อ่าประมาณ บอลวัดบอลวัดอ่ะ
cross เข้ามาใช่ไหมบอลเก้าสิบ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ sweeper เนี่ยก็จะเป็นคนดักบอลคนดักบอลสุดท้ายหรือเคลียร์อะไรอย่างนี้ไป
คราวนี้การเล่นบอลคนสุดท้ายมันมีความเสี่ยงหนึ่งคือมันใกล้ใกล้โกลแล้ว
อืม
คือจะกวาดอย่างเดียวไม่ได้คือจะโฉงฉางไม่ได้
ถูกต้องวิ่ง
จะกวาดอย่างเดียวแต่คุณต้องไม่โฉงฉาง
ใช่
และไม่โฉงฉางไม่พอ ไม่ทำฟาวล์ด้วย
เออ
คือการที่เป็น sweeper แล้วถามว่าเป็น sweeper ที่ดีไม่ดีอ่ะเป็นคนที่แบบฟาวล์น้อยไม่ได้เล่นสกปรกอะไรขนาดนั้นอะคือ
เออสำคัญนะ
ดูงดงามอ่ะ
ใช่ใช่เพราะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณคุณเล่นหนักแต่คุณเล่นจากสุดท้ายยังไงก็จุดโทษอยู่แล้ว
อ่ะ ถูกต้อง
ถูกไหม
ฉะนั้นอย่างอย่าง sweeper ถ้าพูดถึงอย่าง Franco Baresi หรือ Gaetano Scirea อย่างเงี้ยของอิตาลีอ่ะสองคนเนี้ย
อืมอืมอืม อืม
เป็น sweeper ชั้นดีเลยนะ
อืม
คือเป็น sweeper ที่ เล่นบอลแบบ ใสอะใสสะอาดไม่
อืม อืม
อาจจะไม่ใสขนาดมีตุกติกบ้างแต่ว่าไม่เสียฟาวล์
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าไม่เสียฟาวล์แล้วก็ไม่ทำให้ทีมตกอยู่ในปัญหา
อ่า อ่าอ่า
เพราะอย่าลืมว่าคุณอยู่ตัวสุดท้ายอ่ะ
อ่า
คุณทำฟาวล์อ่ะไม่จุดโทษก็โดนฟรีคิกระยะแบบทำระยะระยะสังหารนะเออฉะนั้น
ถูก ใช่ใช่ใช่
อันตรายฉะนั้นการเล่น sweeper เองต้องเป็นคนที่ไม่ใช่แค่เตะทิ้งอย่างเดียวคือต้องมีสมองด้วยประมาณนึงอ่า
อืม <laughs> ไม่ได้เล่นง่ายๆนะไอ้เนี่ยถูกถูก
ใช่ทั้ง ทั้งสองตำแหน่งอ่ะมันไม่ใช่เล่นง่ายๆถูกต้องเลยอย่างนั้นเลย
เออ
ลิเบโร่ถามว่าในปัจจุบันนะ
อ่า
มีใครเล่นได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อื
คือคุณต้องมีทักษะที่แบบมันครบรอบด้านนะ
ม อืมอืมอืม
เราอาจจะมีเวลาในการพัฒนาตัวเองขนาดนั้นก็ได้นะ
อืมจริงจริง
คือยกเว้นว่า คือแบบ born to be จริงๆอะไรเงี้ยฉะนั้นลิเบโร่ค่อนข้างมีจำกัดมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมทีนี้เรามาดูเรื่องสถิติการทำประตูหรือหรือ
อ่า
assist นิดนึงแสดงว่าลิเบโร่เนี่ยที่บอกคือมี
อ่า
mindset ในเกมรุกใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีสถิติในการยิงหรือ
อืม
assist มากกว่าสวีเปอร์อืม
ถูกต้อง ฟรานซ์เนี่ย Franz Beckenbauer Der Kaiser เนี่ย
อืม
ทั้งชีวิตเนี่ย ทั้งตลอดอาชีพเขาในฐานะกองหลังนะ
อืม อืม
ซัดไปร้อยกว่าประตูนะ
โอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะเป็นเป็นกองหลังที่ยิงเยอะกว่ากองหน้าบางทีมอีกนะ
หลักร้อยนะ หลักร้อย อ่ะใช่
เออ
กองหน้าบางคนอาจจะทั้งชีวิตอาจจะยิงไม่ถึงร้อยก็ได้อะไรเงี้ยเออ
เออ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 
ก็เป็นตำแหน่งกองหลังที่ยิงเกินร้อย
อืม
ก็ด้วยบทบาทของเขาแหละนอกจากเกมรับที่รับผิดชอบคอยบัญชาการแล้วอะไรเงี้ยก็มีเกมรุกที่เขาคอยแบบ
อืม อืม อืมอืม ดันขึ้นไป
เติมเกมดันขึ้นไป
แล้วพอดันขึ้นไปปุ๊บอะกองหลังฝั่งตรงข้ามก็ไม่รู้จะประกบตรงไหนวะเพราะเขาคุยกันว่าเอ้ยคุณประกบกองหน้านะแต่พอฟานขึ้นไปปุ๊บมันเป็นตำแหน่งอิสระไง
ใช่มันอิสระ
มันเลยลิงก์กินตัวเข้าไปเรื่อย
ใช่ฉะนั้นพอฝั่งตรงข้ามเล่น man to man
ๆอืม
มันสองสองแล้วปรากฏมี Franz Beckenbauer โผล่ขึ้นมาเป็นตัวที่สามโผล่มา
โผล่ขึ้นมา เออ แล้วมันไม่มีมัน mindset มันคือกองหลังอะเนาะมันก็เอ้ยกูประกบไอ้นี่อยู่แล้วมึงมาเนี่ยยังไงใช่ไหม
เอาละ ใคร ใช่ อ่าใช่ใครประกบมันดีวะคือสุดท้ายมันต้องมีคนที่เสียสละตัวเองวิ่งเข้ามาประกบฟรานซ์
อ่า เออ อ่า
แล้วฟรานซ์ก็จะจ่ายบอลออกไปให้ได้
อ๋ออ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือ คือมันเป็นตัวอันตรายตรงที่ว่าพอมันเป็นอิสระขึ้นมาปุ๊บเท่านั้นแหละ
อืม อืม อืมอืม
มันมันก็จะมีความแบบ โอกาสทำ assist หรือโอกาสจะยิงประตูก็ได้
ใช่ ใช่ใช่เพราะมีมันได้ในกับช่องว่างแล้วก็จ่ายบอลเป็นตำแหน่งที่เพื่อนว่างก็ทำได้อืม
ใช่ คนที่ทำได้ขนาดเนี้ยคือไม่ใช่แค่ฟรานซ์อย่างเดียวก็ยังมีพวก Matthias Sammer
อืม
ก็เป็นคนที่มีสถิติการ assist การทำประตูที่ สูงเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อีกคนนึงผมไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆคือ
ใครครับ
Ronald Koeman
อ๋อไอ้ที่ยิงไกลๆดีสมัยยุคนั้นนะ
อ่า ช้างถีบ
เออ
ระดับช้างถีบตลอดอาชีพสองร้อยกว่าประตู
อ่า
หนักกว่าฟรานซ์อีก
<laughs> อ๋อเออ
แล้วขอโทษเอาแค่ตอนที่เขายืนตำแหน่ง sweeper คือไอ้นี้มันมาหลากหลายมันเคยเล่นทั้งแบ็กซ้ายเซนเตอร์แบ็กมิดฟิลด์ตัวรับ
อ่า อ่า
เคยเล่นกองหลังตัวกลางเคยเล่นยันสวีปเปอร์ลิเบโร่
อ่าอ่า
ลองไปดูเลยจากตำแหน่งลิเบโร่สวีปเปอร์ของเขาเขาทำไปห้าสิบห้าประตู
อ่า โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ห้าสิบห้าประตู โอเคขึ้นชื่อเรื่องฟรีคิกขึ้นชื่อเรื่องจุดโทษจริง
อืม
บอกนิดนึงห้าสิบห้าประตูสิบแปดประตูจากจุดโทษ
อืม
สิบสามประตูจาก direct free kick
อืม
ยี่สิบสี่ประตูจาก open play
ยี่สิบสี่ประตู open play นี่ไม่ธรรมดาสำหรับกองหลังนะ
ใช่แล้วคุณมาจากตำแหน่งที่อยู่หลังสุดนะ
เออ
คุณมาจากตำแหน่งลิเบโร่คือคุณยืนอยู่หน้าโกโกอ่ะ
เออ
เออ
แรงมึงต้องเยอะขนาดไหนเนี่ยเลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วค่อยยิง
ใช่ไหมต้องต้องเลี้ยงต้องแบบเออต้องแบบเติมอะไรขนาดไหนคือแบบโอ้โห
ใช่ ใช่
overlap ขึ้นมาตั้งแต่แบบหลัง ขึ้นมายิงโอ้โหคือแบบห้าสิบห้าประตูที่ทำได้จากตำแหน่ง
เออ
sweeper ลิเบโร่แถมเป็นยี่สิบสี่ประตู open play ไอ้นี่ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่า
อ่า
ถือเป็นกองหลังที่มี mindset กันแบบ
อืม
ทำประตูเป็นลิเบโร่ที่มี mindset ในการทำประตูที่แบบโหดอ่ะเอาเข้าเลย
อืมอืม เพราะว่าแต่ละสมัยแต่ก่อนคือถ้าเป็นกองหลังสมัยก่อนคือจะยิงประตูไม่ค่อยแม่นเพราะว่าการวางเท้าอาจจะไม่ดีเพราะมีแค่เคลียร์
อ่า อ่า
แต่นี่คือมันเป็นมิติใหม่ของกองหลังไงวางเท้าบอลยิงไกลดีมันก็ทำให้
อ่าใช่ เป็นแน่นอนอย่างตอนตอนทำประตูรอบชิงยูไอ ยูโรเปียนคัพปีเก้าสองอ่ะ
อ่าอ่าอา
ก็เนี่ยงั้น Ronald Koeman เนี่ยแหละอ่าที่ยิงให้บาร์ซ่าชนะตอนนั้นนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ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 แล้วทีนี้เรามาดูเรื่องของสถิติไหมสถิติเกมรับกับ sweeper มันก็ต้องมากกว่าลิเบโรอยู่แล้วถูกปะ
อืมใช่
อืม
อย่างถ้าพูดถึงเกมรับของเอ่อ sweeper เอง
อืม
sweeper คือพอพูดถึงสถิติเกมรับมันมันพูดยาก
อืม
มันไม่มีเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีใครเก็บสถิติว่าเคลียร์กี่ครั้ง
อ่าดักบอลได้เท่าไหร่
intercept กี่ครั้งดักบอลเท่าไหร่
เดฟคอนใช่ไหมสมัยนี้อ่าอ่าอ่า
อ่า def อ่า defcon อะไรเงี้ยเออใช่
อ่า
คือมันไม่มีใครเก็บสถิติละเอียดขนาดนั้นฉะนั้น
อืม อืม
เมื่อก่อนเวลาพูดถึงตัวเลขมันก็เลยพูดยากว่า
อืม
เฮ้ยใครมันเก็บอะไรไปเท่าไหร่มันเลยต้องดูองค์รวมเป็นทีม
อืม อืมอืม
ทีมเสีย clean sheet เท่าไหร่
อืม
ทีมประสบความสำเร็จจากการเล่นเกมรับเป็นหลักเท่าไหร่อ่ะอย่างอิตาลีปีสองพันหก
อืม อืม
ทั้งทัวร์นาเมนต์เลยเสียลูก
อืม
open play
อ่า
ไอ้ไม่ไม่เสียประตูจาก open play เลย
เสียแกลูกแบบพวก
ลูกนักเตะ
อ่าโอเคโอเค
อ่า สองลูก
อ่าน้อยมาก
หรือว่า ฝรั่งเศสปีเก้าแปด
อืม
ทั้งทัวร์นาเมนต์แทบไม่เสียประตูเลย
อืม
ก็มีโดนดาวอลซูเคอร์ยิงตอนรอบรองอะไรประมาณนั้น
อ่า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 
คือเกมรับมันอาจต้องดูองค์รวมเป็นทีม
อืม
แล้วค่อยไปดูว่าใครเป็นคนที่จัดระเบียบเกมรับตอนนั้น
อืม
sweeper ที่ขึ้นชื่อเลยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้อย่างอ่ะ Franco Baresi
อืม
ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วกับเอซีมิลานกับอาทีมชาติอิตาลีเนาะ
อืม อืม
ก็ยืนยืนยงมายาวนานเป็นคนที่เคลมได้ว่านี่คือแบบมรดกความแข็งแกร่งของกองหลังมิลานอะไรเงี้ย
คืออาจจะ Franco Baresi เนี่ยเท่าที่ผมเคยไปอ่านประวัติเขานะคือเขามีมีระเบียบวินัยสูงแหละเขาจะเป็นคอยเป็นคนยืนอยู่ซ้ายแล้วจะเป็นคนเตือนเพื่อน
ใช่ อ่ะ
เฮ้ย ลายลายเสียแล้วนะหรือคุณยืนประกบพลาดแล้วนะอะไรอย่างนี้
แต่มันอาจจะไม่ได้พูดเพราะขนาดนี้นะ
ถูกเว้ยอะไรว่ากันไปอะไรเออเออ
เออเออ เป็นคนตะโกนสั่งอ่ะเป็นคนที่แบบรู้บัญชาการในจากกองหลังคือ
เออเออ ถูกถูก
คือบัญชาการได้ว่าเฮ้ย ต้องยืนตรงไหนเอ้ย
ใช่เออ
ดันเกมขึ้นอ่าขึ้นอ่า offside ไว้เอ้ยนั่น
ขึ้นนะเออใช่ใช่ใช่เหมือนแม่ทัพแบบข้างหลังอะเนาะอืมอืม
อ่า ใช่เป็นคนที่แบบเหมือนแม่ทัพจากแดนหลัง
อืมอืมอืม
คือก็ปล่อยเลยอ่า
อืม
เป็นคนที่ทุกคนเชื่อใจด้วยฉะนั้น
อืม
แล้วบาเลซี่เป็นคนที่อย่างที่บอกเมื่อกี้เล่นเล่น clean
อืม
นี่คืออาอาจจะมีตุกติกบ้างแหละอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ว่าคือสถิติการโดนใบเหลืองใบแดงเขาน้อย
อืมอืมอืม อืม
น้อยเลยแหละเออ
อืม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 
แล้วก็ถ้านอกจากบาเลซี่แล้วคือบาเลอ่าบาเลซี่พูดอีกนิดนึงเป็นคนที่ปรับตัวได้ดีด้วยนะ
อืม
sweeper ก็ได้ ถามว่าให้บาเลซี่เติมเกมบุกขึ้นมาไม่เขินนะ
ก็ทำได้เหมือนกัน
ทำได้เหมือนกันคือเขาสามารถรับบทเป็นลิเบโร่ได้เขาแม่งไฮบริดประมาณนึงมา
อ่า อ่า อ่าอ่าอืม
หรือแม้กระทั่งยุคที่ เอซีมิลานใช้ flat back four คือกองหลังสี่ตัวยืนเรียงกันอ่ะ
อืม
เขาตัดตำแหน่งลิเบโร่ sweeper ออกเพื่อจะเล่น
อืม
high press
อืม
ในสมัยอาริโกซาคี
อืม
เขาก็มาเล่นเป็น flat back four ได้เหมือนกันเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้เหมือนกันในระบบนี้คือก็ไม่เคอะเขินก็ยังทำได้อยู่คือคอยจัดระเบียบเกมรับคอยดักบอลได้เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืม อืม อืมแสดงว่าเซนส์บอลในเกมรับเขาค่อนข้างดีนะ
ใช่
ถึงแม้เขาจะมีกฎอะไรมาคุณก็สามารถยืนตำแหน่งที่เขาถนัดได้
ถูกต้องคืออย่างอย่างพวกตำแหน่งพวกนี้เราเห็นได้ตามแบบสนามบอลเวลาเราไปเล่น
อืม เออ
มันจะมีพี่แก่ๆบางคนที่แบบคอยจิ้มบอลแอคอยจิ้มบอลออกอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ย
อ่าอ่าอ่า นั่นแสดงว่าคนแก่ๆแสดงว่าไม่มีแรงแต่ว่าการอ่านจังหวะการมอง
ประสบการณ์ไงอ่าประสบการณ์เก๋า
ถูกเก๋า อ่าอ่า
รู้ว่าเดี๋ยวไอเด็กคนเนี้ยเดี๋ยวไอ้นี่ก็เลี้ยงมา
เดี๋ยวมึงก็วิ่งมาเขตโทษอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออ แล้วก็จิ้มเอาแต่ไม่ตามนะ
อ่า อ่าอ่า
ไม่ตามไม่มีแรง อีกคนนึงถ้าไม่พูดถึงก็ไม่ได้ไงก็ Gaetano Scirea
อ่า
ก็เป็นคู่หูของคาร์ดิโอเจนติเล่
อืม
ก็เป็นอิตาลียุคแปดสิบสอง
อืม
ยุคที่ได้แชมป์โลก
อืม
เจนติเล่เป็นตัวชนตัวสกปรก
อืม
ตัวทำเกมทุกอย่างตัวทำลายทุกอย่าง
อืมอืม
ตัวแบบด้านด้านมืดอะ
อ่าอ่า
ถ้าสมัยนี้เรียก dark art
อ่าอ่า
ชีเลียเป็นพวก clean
อ่า
สายสว่างสายขาว
อ่าเก็บบอล
คอยคอยเก็บบอลคอยเตือนไอ้เจนติเล่มึง
อืม เบาได้เบาลูกเอ้ย <laughs> เดินไปแดงนะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เบาได้เบาเบาได้เบาไอ้เหี้ยเดินใบแดงกูลำบาก Scirea เป็นพวกที่ตลอดอาชีพการค้าแข้งไม่เคยโดนไล่ออกเลย
เอ้ย
จากตำแหน่งนี้นะ
เอ้ยหายากนะหายากนะสมัยก่อนอ่ะอืม
จากตำแหน่ง sweeper นะเออ คือเขาก็เป็นคนที่แบบเติมเกมได้เติมเกมได้แต่ส่วนใหญ่จะเน้นเน้นการเป็น
อืม
sweeper มากกว่า หรืออย่างคนหนึ่งถ้าย้อนไปยุคพวก
อืม
หกสิบ ที่เป็นแบบอ่าล็อกโคเรเนโอล็อกโคเอเรล่าพวกนั้นก็จะเป็นพวกอาร์มาโดปิชชี่
อืมพิชชี่
อาร์มาโดปิชชี่ก็เป็นช่วงช่วงแบบ grand อินเตอร์อินเตอร์ช่วงแบบยุคทองอะไรนะอ่านั่นก็อาร์มาโดปิชชี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มีเกียรติประวัติสูงส่งเหมือนกันในในตำแหน่งนี้
อ่าใช่ใช่ อืมอืม อืมอืม
sweeper
อืม
ถ้านอกจากแบบกัน
ลีกอิตาลีอ่ะมีใครไหม
บ๊อบบี้มัว
บ๊อบบี้มัว
อังกฤษก็ปีกัปตันทีมชาติอังกฤษปีหกหก
อ่าที่ได้แชมป์โลก
ในขณะที่คนอื่นเล่นสกปรกกันชิบหายเราบิสไตล์อย่างเงี้ยเล่นเถื่อนๆอะไรเงี้ย
เออเออ อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อังกฤษได้แชมป์โลกตอนนั้นด้วยความเถื่อนนะ
เหรอ
แต่ไอ้บ๊อบบี้มัวเป็นคนที่เล่นเล่นได้ดีมันเล่น clean ประมาณหนึ่งไม่เป็นสุภาพบุรุษสง่างามประมาณหนึ่ง
อืม อืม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 
ก็เป็นตำนานเวสต์แฮม
อืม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 
อ่าหายากแล้วกองหลังแนวนี้ประมาณนี้นะ
อืม อืมอืมอืมแสดงว่า Libero คือเป็นนักเตะที่กองหลังที่เติมเกมรุกส่วน Sweeper ก็คือเกมรับแต่ทั้งสองตำแหน่งเนี่ยจะต้องมี
อ่ะ
mindset ในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ทีมแล้วก็สถานะของตัวเองด้วยใช่ไหม
ถูก ณวันนั้นณเวลานั้นเนี่ย sweeper ลิเบโร่อ่ะมันถูกกำหนดคือยืนเป็นตัวสุดท้ายคือนึกออกใช่ป่ะมีหลังสามแล้วมันมีตัวหนึ่งห้อยอยู่ตัวสุดท้ายหรือหลังสี่แล้วนี่ไปอยู่หลังเซนเตอร์แบ็กคู่
อืม อืม อ่าอ่า อ่า
อะไรประมาณนี้
อ่า
คือในเชิง position แล้วในสนามอ่ะ
อืม
นั่นแหละคือลิเบโร่ sweeper แต่ว่า แยกไม่ออกแต่ต้องดูตอนที่เขาเล่น
อืม
ต้องดูตอนที่เขาเล่นว่าเขาเล่นแบบไหนเขาเล่นเป็นตัวกวาดหรือเปล่า
อืม อืม
หรือเขามี attacking mindset
อืม
ในการแบบตัดบอลได้แล้วเติมเกมขึ้นไปไหมขึ้นไปทำเกมไหมอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
ฉะนั้น Libero Sweeper ต่างกันเรื่องของ attacking mindset เนี่ยแหละว่า
อ่าอ่า
ใครเป็นยังไงบ้าง
อ่าอ่าอ่า
ถ้าสงสัยไหม
อ่า
ทำไมเวลาเราพูดถึง Libero อ่ะ
อ่า
เราพูดถึงชื่อ Franz Beckenbauer ชื่อแรก
แทนที่จะเป็นนักเตะอิตาลี
ใช่ปะ
เออ
ทางที่เขาว่า Libero เมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าภาษาอิตาลี
เออ
ทำไมเราพูดถึง Matthias Sammer ทำไมพูดถึง Franz Beckenbauer
เออ
แล้วทำไมมันไม่มีคนอิตาลีเลยวะ
เออสงสัยสงสัย
เดี๋ยวไปดูกันตอนหน้าดีกว่า
โอเคไปครับผม
โอเคขอบคุณครับ